สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเราก็เล่นเกม Roblox นะครับในแบบ Blox Fruits นะครับผมนี่ก็กลับมากันอีกครั้งกับ 24 ชั่วโมงนะครับผม ก็เป็น part ที่ 13 นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำดาบเอ็นมาผมกับทำฮาคิ rainbow นะผมก็จะเป็นยังไงนะไปดูคลิปนะผมไป โอเคเปิดมาเรามาตีบอสเอมินก่อนนะเพราะว่า มีคนเสกมาพอดีนะครับผม ก็เลยตีมันซะหน่อยนะเพราะว่าผมต้องการพวก ของเลยนะจริงๆอ่ะผมอยากได้ของมากเลย แล้วก็จะได้ที่ warp เลยนะที่ warp ซึ่งผมได้แล้วมั้ง หรือเปล่าผมยังไม่ได้ที่ warp นะ โอเคผมก็ตีไปเรื่อย โอเคตาย ได้หมวกวอคิลลี่มาด้วยนะครับแล้วก็ได้เงินม่วงด้วยนะ เนี่ยผมได้ไหมลูกหว่าผมมีอยู่แล้ว โอเคปะ ผมลืมว่าผมเคยตีเนี่ย ไม่ได้เล่นนานไง ตอนนี้ผมมีเงินม่วงอยู่ขาดแค่300ผมจะทำ หมัดนะ ไปเรา มาตีมันต่อนะครับผมตอนนี้ก็ผมก็มาตีบอสนะ ก็คือบอส ที่ทำดาบอะไรนะครับ โอเคได้มาแล้ว ก็คือตอนนี้ก็น่าจะครบแล้วนะ น่าจะครบ30ตัวแล้วมั้งขอลองดูก่อนนะ นี่มาลองกดคุยดู น่าจะครบ30ตัวแหละ อ้าวชิบหาย ขาดตัวหนึ่งเหรอ โอเค งั้นไปตีตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ไป เราไปตีตัวหนึ่งนะครับซึ่ง ตัวสุดท้ายก็ต้องผมก็ต้องรออีกอะ เดี๋ยวรอก่อน ได้อย่างตอนนี้คิดว่าน่าจะได้แล้วมั้ง ชิปโอ้ยได้แล้ว อยู่ที่เกาะเต่านะผม เป็นบอสอะไรไม่รู้ผมลืมไปละแต่อยู่ที่เกาะเต่านะ ไปเราไปตามล่าเหมือนกันนะผมไป ก็คือต้องวับไป แล้วก็ตามหามาเลย โอเคขอหาสักครู่หนึ่งนะผมไป โอเคตอนนี้ก็เจอแล้วเราก็แปลงร่างเลยกันนะครับผมแล้วก็ตีมันเรื่อยๆเลยบอกเลยว่าชิลมากเลยอะ บอกแล้วว่าหมัดก้อนลูกมันดีจริงนะเว้ย ดีรัวด้วยแรงด้วย โอเคแล้วก็เรียบร้อยตาย มันเลือด60,000เลยวะ ตอนนี้ก็น่าครบ30ตัวแหละไม่น่าหรอกครบเลยจริง30ตัวครบเป๊ะๆอ้าว เขาหาเรื่องผมอีกแล้ว ผมยอมตายแล้วกันนะ ผมสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วอะ ไป เราปล่อยตายแล้วเรียบร้อย โอเคไปเราไปหากันดีกว่า ชิป เราวาร์ปไปเอ้ยวาร์ปนี่กัน ไป โอเควิ่งมา อยู่แค่ข้างหน้านี่เองอยู่แค่ตรงเนี้ย มาแล้วก็คุยเลย เนี่ย30ตัวเรียบร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปที่เกาะสตรีนะต้องไปที่น้ำตกอะ ตรงน้ำตกอะโอเคไปเราก็ ตรงมาทางนี้นะครับจะมีทางน้ำตกตรงนี้ โอ้โหปิงด้วย ไปแล้วก็ตรงลำนี้นะครับ ทุกคนน่าจะดูแล้วแหละจริงๆมันมีนานแล้วอะไรเนี่ย โอเคไป ลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีทางลับอยู่นะ ก็คือทะลุหลังน้ำตกมาเลย แล้วก็ทำลายประตูเนี่ยแต่ผมทำลายยังไงวะ มี skill ปะ อ๋อโห skill ใช้ได้ โอเคแล้วก็ตีมอนให้หมด จริงๆจะตีหรือไม่ตีก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าตีให้หมดดีกว่าจะได้ไม่กวน แล้วกดดึงดาบนะก็คือกดคลิกคลิกรัวๆเนี่ยมันจะขึ้นข้อความก็ไม่ต้องสนใจหรอก ถ้าเราทำครบ30ตัวแล้วก็ไม่ต้องสนใจหรอก เรียบร้อยกดอีกครั้งหนึ่ง กดไป เอา กดดิ ได้สิ ได้มาแล้วครับอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวขอกดดูก่อนแล้วกัน นี่ไงยามะ ได้มาแล้วได้หยับได้ที่ได้ดาบยามะมาแล้วครับผมไงโคตรเท่อะดูดิดูท่าถือดิ ใส่ฮาคิด้วย โคตรสวยอะ โอ้โหแล้วแต่มันก็ท่าตีมันก็ได้อยู่นะ นั่นจะเดินดาบที่ดีอยู่พอสมควรนะ สีม่วงด้วยโคตรสวยดูดิ ไปเราไป ทำฮาคิเรนโบว์กันนะผมใช้ดาบนี้ตีบอสกันนะเพราะมันจะได้มันได้แบตเตอรี่ด้วยนะ ไปทำฮาคิเรนโบว์กันนะครับ ก็คือต้องมาข้างบนตรงเนี้ย ตรงที่เกาะเต่านะครับ แล้วก็กดรับ quest มันนะครับ มันจะให้เราไปตีบอสโตนนะครับ ก็คือเกาะแรกของโลก3เอง ไปเราไปเกาะแรกของโลก3กัน โอเคมาแล้วครับ บอสได้ตายแหละเรียบร้อยแล้วก็ตาย โอเคไปเราไปทำ quest ต่อไปนะครับ warp กลับเลยกัน quest ต่อไปเหมือนมันจะให้เราไปตีบอส แฮนค็อกนะครับผมอยู่ที่เกาะสตรีนะ โอเคมาแล้วก็มาตีมันเรื่อยๆ มีคนมาช่วยตีด้วย เรียบร้อย ตายไหม ตาย แบตเตอรี่ขึ้นด้วยเป็นไง ไปเราไปทำ quest ต่อไปนะครับ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ทำ quest อะ โอเคแล้วก็ต้อง เอา <laughs> ใช้ skill ขึ้นไป skill ผมจะไม่มีเท่าไหร่อ่ะ skill พุ่งอ่ะ โอเคแล้วก็ ขึ้นไป โอเคไปเราไปรับ quest ก่อน quest ต่อไปดูก่อนนะ อ๋อมันเหมือนเราไปสู้กับบอสกิโลแล้วผม ที่เกาะกิโลนะไป ให้เราไปที่เกาะนั้นกันดีกว่านะครับผม ผมจะ warp ไปแล้วผมก็จะขับเรือไปนะ โอเคไป โอเคตอนนี้บอสใกล้ๆตายแล้วก็ตายเรียบร้อย เพิ่งได้ตีตายแล้วตายอย่างง่ายเลย แล้ว quest ต่อไปเหมือนให้เราไปสู้กับบอสที่เกาะเต่าด้วยนะครับอยู่ตรงข้างๆเลย แต่ผมรู้สึกว่าการสู้กับบอสนี่มันลำบากมากเลย มันชอบมีคนมาไล่ฆ่าผมอะแล้วจอผมเป็นอะไรไม่รู้นี่ ไปเราก็ไปตีกันใหม่นะมันใกล้ตายแหละ โอ้โหมันจะตายแล้วอ่ะทันปะนี่ อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ เอาผมตีทีเดียวได้แค่ทีเดียวเองอ่ะ อ่ะเราก็ตีมาเรื่อยๆนะครับ ชึบเรียบร้อย แล้วก็เราไปรับ quest เหมือนเดิมนะครับจะได้ไปสู้กับบอสตัวหนึ่ง ก็คือตัวสุดท้ายก็คือบอสนี่แหละผมจำชื่อไม่ได้ละ แต่บอสนี่มันโหดจริงผมยอมรับเลย แล้วกว่ามันจะเกิดแล้วกว่าแบบโหดมากจริง ดูดิผมตายหลายรอบมากเลยอะสู้ไอ้ตัวเนี้ย มันโหดมากเว้ย แล้วมาเกิดสักไกลเลยอะ แล้วกลับไปใหม่ก่อน โอเคกลับไปใหม่ เอาไป แบบมันโหดจริงนะเว้ยผมยอมรับมันเก่งมากตัวเนี้ย โอเค skill มันใกล้ตายละ เอาดาบตีดิ ผมเสียวตายแล้วผม โอ้ยฮาคิไม่มีมันสู้ยากจริง โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ได้ ฮาคิ rainbow มาแล้วนะ ก็คือ เดี๋ยวเราพาไปดูนะ ไปเราไปดูกันนะครับที่คาเฟ่นะครับ ไม่ใช่คาเฟ่ แมนชั่นโอเคตอนนี้คือ ที่เรียกฮาคิไง นี่เราได้สี rainbow มาเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นไง ทำง่ายๆไม่ต้องเสียตังค์เลยนะแบบตีบอสทั้งเกาะอะไรเงี้ยก็ได้เลย มันก็จะแบบเรืองแสงอย่างนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะ ก็สวยนะผมชอบดีเท่ดี ถ้าแบบมันแบบใช้แล้วดาบมันแบบเปลี่ยนสีได้ดีมากเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่คอยดูแล้วเจอใหม่ผมในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย
ตั้งใจฟัง พี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟัดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่แรปแต่เป็นเพราะความน่ารักมันกระจายพี่รับรองได้เลยว่าอยู่กับพี่น้องจะปลอดภัยใครมาทำอะไรน้องพี่จะซัดหน้าให้มันออกไปและไอ้จินนั่นมันเป็นใครว่าก็เฉยๆนะไม่มีใครหึงน้องอยู่พังงาพี่